ลูกค้าอย่างเนี้ยวันนี้เฮียต้อยจะเอาชุด ทั้ง2ชุดเนี่ย12 นิ้ว2x2 กับ15 นิ้ว2x2 มันต่างกันยังไงนะ ก็คือต่างกันที่ว่า12 นิ้วก็จะเป็น power ต่างกันละ power ตัวนี้800 วัตต์นะปีตัวเดียวกันไม้นี่ก็ต่างกันฮะไม้ก็เป็นลายไม้ลอยคู่เหมือนกันแต่ปลั๊กก็ตัวเดียวกันนะรางปลั๊กกล่องก็เป็นชุดเริ่ม เป็นชุด12 นิ้วนะออเดอร์6 12 นิ้ว BV ก็ได้ ลูกค้าจะเปลี่ยน BV ก็ได้กลางก็10 นิ้วอย่างชุดถัดมาก็เป็น15 นิ้วเบส15 นิ้วกลาง12ก็ต่างกันที่จาก12 15เนี่ยต่างกันที่ power ตัวนี้เป็นรุ่น NK 165ตัวนี้1,000 วัตต์แต่ปีตัวเดียวกันนะแต่ไม้ก็ต่างกันไม้ตัวนี้จะแพงกว่าฮะลูกค้าไม้ตัวนี้ไม้ลอยเป็นรอยไม้ลอยคู่นะลูกค้าเป็นกล่องอลูมิเนียมเป็นกล่องอลูมิเนียมนะด้ามก็เป็นอลูมิเนียมนะน้ำหนักก็เป็นกล่องอลูมิเนียมด้ามไม้ก็เป็นอลูมิเนียมนะลูกค้าจะมีน้ำหนักนะก็ตัวปลั๊กก็ตัวเดียวกันไม่ต่างกันฮะ rack ก็ตัวเดียวกันไม่ต่างกันนี่คือเป็นชุด15เป็นคือครบเซตเลยนะอย่างชุดครบเซตนี่คาราโอเกะเลยนะลูกค้าซื้อไปร้องเพลงคาราโอเกะทั้งที่ลูกค้าเห็นเนี่ยทั้งหมดเลยทั้งพร้อมส่งพร้อมสายพร้อมเปิดเลยนะพร้อมสายลำโพงเรียบร้อยมีให้หมดเรียบร้อยเลยอย่างทั้งชุด12 นิ้ว2x2ก็ครบเซต19,900 19,900นี่ฟรีค่าขนส่งเลยลูกค้าฟรีค่าขนส่งเก็บเงินปลายทางอย่างชุดครบเซต15 15 2x2 เหมือนกันครบเซตเลยไม้ลอยอย่างดีนะก็ครบเซตเป็นคาราโอเกะเลยนะตัวนี้ก็ 25,900 ก็ฟรีค่าขนส่งเหมือนกันฮะเก็บเงินปลายทางได้ลูกค้า
ผิดไปแล้ว แก้วตาเอ๋ย พี่เฉลย เอ่ยคาลม ดวงใจไม่ใจ พี่ลงใจรักอยากชม ไปทุกอย่าง เดี๋ยวนะฮะลูกค้ารอแป๊บนะ ลูกค้ามาจากไหนครับ อ๋อ ขอโทษทีที่คิดผิดผิดขอโทษจิตที่คิดชมปาง โอ้กายคอยหวังหวังกายเคียงข้างอย่ากอดน้องประคองนางมิยอมให้เจ้าห่างไกล ขอโทษโปรดเถิด ดวงตา อย่าใจน้อย หน่อยเลยนะ พี่มาหา อย่าเคืองใจ อย่ากอดพี่เลยสามวัยฟังแล้วนี่ชะไหน ใหญ่ เฉยนิ่ง ผิดไปแล้ว แก้วตาเอ๋ยพี่เฉลย เอ่ยคารม ดวงใจไม่ใจ พี่ลมใจรักอยากชม ไป ทุกอย่าง ขอโทษทีที่คิดผิดผิดขอโทษจิตที่คิดชมฟาง คอยหวัง หวังใจ
เดี๋ยววันนี้เฮียต้อยนะเฮียต้อยจะมา จูนไมค์รุ่นตองเก้าเนี่ย MBV A ตองเก้านะ MBV N A ตองเก้านะ บางทีลูกค้าซื้อไปเนี่ยบางทีซื้อไปแล้ว บางทีเอาไปใช้ แล้วมีลูกมีหลาน แล้วลูกค้าเผลอไปโดนตัวลูกศร เนี่ยลูกศรบนลูกศรล่างเนี่ย สัญญาณจูนก็มันก็จะหนีอย่างเงี้ยอย่างนี้ที่เครื่องมันที่ต้อยพูดอยู่มันตัวนี้นะ 695800ลูกค้าเปิดนี่695800ถ้ามันตรงกันนะแสดงว่าคลื่นมันตรงนะแต่ถ้าลูกค้าเผลอไปโดน เดี๋ยวลูกศรเนี่ยตัวแรกมันหนีนะตัวแรกมันหนีมันก็ไม่ ฮัลโหล1 2 3เนี่ยตัวแรกมันหนีไปแล้ว เช็คเห็นไหมตัวเลขมันหนีปุ๊บลูกค้าก็ไม่ต้องตกใจเลยนะ ลูกค้าเปิดใหม่ เปิดที่ปุ่มเนี่ยเปิดใหม่นะให้ไฟมันติดปั๊บ พอไฟติดลูกค้ากดไปที่ตัวกลางเนี่ยปุ่มตัวกลางเนี่ย SYNC เนี่ยนะลูกค้ากดไปสัญญาณมันก็จะวิ่งอยู่นะลูกค้าเอาลูกศรนะ เนี่ยตรงเนี้ยจุดเนี้ยฮัลโหลเนี่ยไอ้นี่สัญไอ้นี่ตอนแรกมันไม่ตรงนะ6944469ของนี่อะไร6695800ตัวเลขมันไม่ตรงละ ลูกค้าก็กดไปที่ปุ่มกลางนี่เลย แล้วลูกค้าก็เอาลูกกดเปิดไมค์ลูกค้าก็เอาลูก รูหัวใจเนี่ยเอามาให้ตรงใสตรงหัวใจตรงเนี้ยตรงกันนะ เนี่ยแล้วลูกค้าก็กดเซตใหม่นะ นั่นนะมันจะวิ่งหาสัญญาณเห็นไหมลูกค้าเห็นไหม วิ่งหามันวิ่งหาคลื่นนะ694 400เห็นไหม ตรงกันไหมดูสิ ตรงใช่ไหม694 400แค่นี้นะลูกค้า ก็ง่ายๆสองตัวเหมือนกันนะสองตัวเหมือนกันถ้าเกิดลูกหลานไปโดนปุ่มใดปุ่มหนึ่งเนี่ยลูกค้าไม่ต้องนั่นเลยนะเปิดแล้วก็ กดเซตปุ่มกลางแล้วก็ลูกค้าก็เอา หัวใจที่มันมีหัวใจอยู่เอาไปจี้ไว้ที่หัวใจเหมือนกันให้มันตรงกันแล้วมันก็จะวิ่งหาคลื่นเองนะสองตัวเหมือนกันฮะสองตัวทำเหมือนกันแต่ลูกค้าทำไมเสียงเบามันไมค์จังไมค์ตัวนี้มันเร่ง volume ได้นะ อย่างเนี้ยเราเทป้จะลด volume ลงนะ ตัวนี้เท่าไหร่นะ22 22นะเราจะเพิ่ม23 24 25เห็นไหมดังขึ้นเรื่อยๆเลยนะ28 29 30ได้เต็มที่แค่30นะ แต่นั้นได้เต็มที่แค่30เฉพาะตัว MBVA ตอง9นะเป็นตัวนี้ที่รับสัญญาณดีๆนะเดี๋ยวตัวบนเนี่ย ลูกค้าตัวบนก็จะเป็นรุ่น A 2002มันไม่มีจูนอะไรหรอกตัวนี้มันไม่มีจูนอะไรลูกค้าซื้อไปถึงลูกค้าใช้ได้เลยเพราะว่ามันจะมีแค่ volume เร่งเสียงก็แบบตัวเนี้ยแบบเนี้ยตัวเดียวกันแต่ว่านี่มันจะเป็นลูกบิด รุ่นนี้มันจะเป็นลูกบิดฮะถ้าลูกค้าชอบเสียงมากเสียงน้อยนะ ต่อเฮ็ด ต้อยพูดตองเก้าอยู่นะแต่ว่าตัวบนนี่นะตัวบนนี่ก็จะเป็นถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วเนี่ยลูกค้าก็เปิดใช้ได้เลยใส่ถ่าน ไม่มีจูนอะไรทั้งนั้นนะลูกค้าก็เป็นสองรุ่นนี้นะราคาตัว ราคา MBV เนี่ย A ตอง9เนี่ยนี่ก็อยู่ที่ราคา 4,990 นะ ก็ฟรีค่าขนส่งนะลูกค้าตอนนี้จะเป็นน้ำหนักอลูมิเนียม ก็ได้80 เมตรที่ต้อยเคยลองอ่ะเราให้ลูกค้าดู 4,990 นะฟรีค่าขนส่งเหมือนกันเป็นกล่องอลูมิเนียมฮะลูกค้า A ตอง9นี่จะเป็นกล่องอลูมิเนียม นะ A29 เป็นกล่องอลูมิเนียมเดี๋ยวเฮียต้อยเปิด2ตัวเลย ฮัลโหล1 2 3 2 3 2 3รุ่นนี้ก็แก้ไขสัญญาณแล้ว สัญญาณชนกันไม่มีวิวาทนะอันนี้เฮียต้อยแก้ไขแล้วก็เป็นรุ่นที่ MBV A29 นะ 4,990 ค่าเฟค่าขนส่งเหมือนกันเก็บเงินปลายทางอย่างตัวบอลนี่ฮะ ตัวบอลไม่มีกล่องอลูมิเนียมนะลูกค้าตัวบอลไม่มีจะเป็นกล่องอย่างนี้เลย จะเป็นกล่องเป็นด้ามอย่างนี้เลยนะเป็นด้ามพลาสติกเป็น A รุ่น A2002 นะลูกค้าตัวนี้เป็นรุ่น A202 ราคาอยู่ที่ 2,990 ก็ฟรีค่าขนส่งนะ เก็บเงินปลายทางเฉพาะตัว A2002
ขอโทษโปรดเถิด ดวงตา อย่าใจน้อย หน่อยเลยนะ พี่มาหา อย่าเคืองใจ อย่ากอดพี่เลยสามวัยฟังแล้วนี่ชะไหน ใหญ่ เฉยนิ่งผิดไปแล้ว แก้วตาเอ๋ยพี่เฉลย เอ่ยคาลม ดวงใจไม่ใจ พี่ลมใจรักอยากชม ไป ทุกอย่าง ขอโทษทีที่คิดผิดผิดขอโทษจิตที่คิดชมปาง คอยหวังหวังกายเคียงข้างอยากกอดน้องประคองนางนี้ยอมให้เจ้าห่างไกล ขอโทษโปรดเถิด ดวงตา อย่าใจน้อย หน่อยเลยนะ พี่มาหา อย่าเคืองใจ อย่ากอดพี่เลยสามวัยฟังแล้วดีชะไหน ใหญ่ เฉยนิ่ง ขอโทษเธออย่าค้อนอย่าผาขอโทษเธอเพราะรักจริงจริง ไม่เคยเหยียดหยาม พี่ทำทุกสิ่งเอ่ยความรักตามความจริงรักนวลนางยิ่งดวงใจ